จะเบี้ยวเขานะมันไม่ใช่นะครับ ศาลไทฟงท่านไม่ได้คิดอย่างนั้นอยู่แล้ว เอฟ ซี เออ เป็นหนี้จะไม่ใช้ก็จะชักดาบเขานะนะ <laughs> เออมันยังไงอยู่อ่ะ เอฟ ซี เอ้ยนะครับเออยังไงดูไปแล้วกัน แต่ ถามว่าใครได้ตังค์เออถามว่าใครได้ตังค์เขานั่นแหละได้ตังค์ เออคนอื่นมีแต่เสียนั่นแหละมองสั้นเลย มีแต่เสียตังค์ทั้งนั้น เขา พูดง่ายว่าแพ้ชนะก็ได้ตังค์ ง่ายๆนะครับ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ <coughs> เรื่องนี้ เออสู้กันไปก็ เสียแอดพูดง่ายๆเลยอาจจะเสียทั้งสองฝ่ายเอออีกฝ่ายอาจจะเสียมากหน่อย ฝ่ายแพ้ก็จะเสียเยอะหน่อยนะครับเสียเยอะ เออฝ่ายชนะก็จะเสียอาจจะเสียน้อยหน่อยหรืออาจจะเสมอตัวก็ได้ เออ แต่ที่แน่ๆนะครับคนที่ได้นะใคร <laughs> เออมันชัดเจนอยู่แล้ว เอฟ ซี แหมเราไม่ใช่ไม่เห็นเราก็ทำกันมาเยอะแยะแล้วหลายเรื่องหลายราวแล้วนะครับผ่านมา หลายเรื่องหลายราวแล้ว เราก็เห็นอยู่พฤติกรรมอยู่ เออมันชัดเจนนะครับ เอฟ ซี ทำอะไรก็ <coughs> จะไปพูดเลยนะครับว่า โอ้ยเรื่องเล็กๆนะอืมเดี๋ยวก็ ไม่มีอะไรเขาว่างั้น มันมีอยู่แล้วมันไม่เล็กสักเรื่องหรอกนะครับเออเรื่องพวกนี้ไม่มีคำว่าเล็กหรอกยังไงก็ได้เสียอยู่แล้ว เออได้เสียเงินทองอยู่แล้วนะมันต้องจ่าย มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่จ่ายนะมันไม่มีหนทางอื่นนะครับเป็นหนี้เป็นสินเขาจะมันฟรีไปเฉยๆคงเป็นไปไม่ได้ <coughs> บอกง่ายๆว่ายังไงก็ต้อง เอาเงินมาจ่ายเขาแน่ๆแต่จะมากน้อยก็ว่ากันไป แค่นั้นนะครับ นะเราได้ดูแล้วนะครับพฤติกรรมการกระทำของเขานะครับ เขาก็เคยพูดอย่างเงี้ยเยอะหลายครั้งก็พูดแบบนี้แหละ <laughs> สมัยก่อนนะครับเออ งานที่สี่กอก็ทำแบบนี้แหละโอ้เด็กๆเขาว่า ใสๆเขาพูด <laughs> เออตลอดอะนะเออใสๆนี่คือตลอด แล้วสุดท้ายเป็นไงขุ่นซะแล้วอะตอน ตอนหลังสุดก็คือขุ่นเลยมันไม่ใสซะแล้วนะน้ำมันขุ่นคลักเลย สงสัยน้ำป่ามานะครับ <laughs> น้ำป่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ คดีสัตว์หายนี่ก็เหมือนกันนะ นะ จะออกในแนวคือใสๆนะครับอู้สบายจิ๊บๆเล็กๆนะ คุณมาส่งมีเรื่องอะไร เอาก็เป็นคดีสัตว์หายไงเออคดีสัตว์หาย นะครับ สัตว์หายเขาก็ ตอนนี้เขา ร้องเรียนไปแล้วนะครับก็ฟ้องไปแล้วนะ เออเขาไม่ยอมเนาะ ก็ต้องใช้ต้องใช้ให้เขาอะเอาบอกบอกตรงนะครับคือเขาจะเอาเงินอ่ะ อืมเขาไม่เอาสัตว์นะเอาเงิน เออ แล้วแล้วพูดง่ายๆเขาบอกโอ้เด็กๆมากเขาว่างั้นเออเล็กๆคดีเด็กๆเล็กๆเขาว่างั้นไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็เขาก็พูดอย่างเงี้ยทุกคดีแหละ <laughs> เอฟ ซี เขาเห็นนี่ เออเขาก็พูดไปเนี่ย ทุกครั้งเลยแหละ โอ้สบายสบายเขาว่างั้นใสๆโอ้โหเป็นไงแล้วสุดท้ายเป็นไง ขุ่นซะแล้ว นะครับ สมรกดให้แล้วขอบคุณมากครับผมนะ สุดท้ายก็ขุ่นนะครับเออมันไม่ใสนะครับเพราะว่าน้ำป่ามาไงช่วงนี้ อุทกภัยเยอะนะครับเออ ฝนตกตลอดก็เลย ขุ่นเลยนะครับน้ำไม่ใสซะแล้ว คุณดารัต เป็นเราก็ไม่ยอมเหมือน ใช่ครับไปจะไปยอมได้ไงก็คือเราเสียไปแล้ว ใช่ไหมนะ แล้วอยู่ๆจะฟรีไปเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอมันใช่ที่ไหน เอฟ ซี เออก็ตกลงกันไปแล้วเรียบร้อยกันทุกอย่างแล้วนะคุณมิวดีนะครับสวัสดีครับผม ตอนนี้สนุก สนุกสนานกันอ๋อให้เขาสนุกกันไปก่อนนะครับ <laughs> เออ มีความสุขกันดูโฆษณาอยู่ครับขอบคุณมากครับคุณคุณมาริมนะครับ ก็ให้เขาสนุกไปก่อนนะครับไม่มีปัญหาหรอกนะครับอืมนานๆเขาเจอกันคึกคืนกันไปก็ไม่ว่ากันนะครับ เอฟ ซี แต่เราก็มาติดตามตรงนี้ก่อนไงเออติดตามเรื่องนี้ก่อนนะครับ <coughs> เขาบอกว่าเขาไม่ ไม่มีอะไรเลยในในเรื่องนี้เขาบอกมันเล็กๆมันสบายๆเขาว่างั้นเออชิวๆมากอ่ะ <laughs> ที่เขาทำอย่างนี้ก็คือชิวมาทุกงานนั่นแหละเออชิวๆเออชิวทุกงาน ก็ทำเหมือนคือทุกงานคือชิวหมดอ่ะ อืม เห็นไหมล่ะ คำว่าชิวคือชิวๆหมด นี่แหละนะครับ ก็สุดท้ายเขาก็ต้องก็ต้องจ่าย เอฟ ซี แอดพูดได้ไงก็ต้องจ่ายไม่จ่ายเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้ นะ เออ เขาต้องมีให้ความยุติธรรมอยู่แล้ว อ่าศาลไทฟงเขาท่านให้มีความยุติธรรมอยู่แล้วนะมากน้อยก็ว่ากันไปแหละ แต่ยังไงก็ต้องจ่าย อืมเอาพูดง่ายๆนะ ถ้าตกลงจ่ายกันตอนนั้นแอดว่ามันยังถูกกว่าด้วยซ้ำไป เอาจริงๆหลายครั้งที่เขาคิดผิดหลายคนที่เขาคิดผิด อ่า ถ้าเคลียร์กันตอนแรกจบ ใช่ไหมจบ เอออันเนี้ยหนึ่งเสียเวลานะครับเสียค่า เอ่อคนมาทำงานให้นะครับเออ แล้วก็เสียอะไรอ่ะค่าเสียเวลาค่าอยู่ค่ากินอีกล่ะเพอเผลอ อ่าค่า อ่าค่าใช้หนี้อีกอ่ะก็ต้องจ่าย เพิ่มไปอีกนะครับแทนที่จะตกลงกันตรงนั้นแล้วก็จ่ายกันตรงนั้นก็จบ นี่นี่หลายคนเขาคิดผิดนะ เอฟ ซี แอดบอกได้เลยหลายคนเขาคิดผิดแบบนี้มาก ตอนแรกก็ บางคนก็คิดว่าเอ้ยสู้ไปน่าจะชนะแล้วก็มีโอกาสที่จะไม่เสียตังค์ไม่เสียตังค์อะไรเงี้ย สรุปสุดท้ายสู้ไปเสียครับ แต่มันอาจจะเขา เอ่อคู่กรณีเขาอาจจะไม่เอาเออไม่เอามากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องเสียแล้วก็เสียเยอะด้วยเสียประวัติอีกต่างหากเพราะเขาบันทึกไปเลยนะครับ เออว่าคุณผิด มันชัดเจนอยู่แล้ว ใช่เขาก็ชิวๆไปทุกเรื่องนั่นแหละนะครับ แอดพูดได้ง่ายเลยว่าบางทีนะเรื่องแบบนี้แอดพูดได้ง่ายว่าเขาอาจจะคาดเดาผิดก็ได้ คาดเดาเฮ้ยมันน่าจะใช่เว้ยเฮ้ยมันน่าจะมีโอกาสชนะไม่มีหรอก บางทีคาดหวังไปก็อาจจะ แพ้นะเพราะอะไร เออก็มันผิดนะ เออจะไปแก้ให้ถูกมันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอก เอออาจจะถึงขั้นอุทธรณ์ฎีกาไปก็ว่ากันไปแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องจ่าย เออจ่ายก็เสียเวลาไปไง โอ้เสียหลายอย่าง เออ เสียหลายรูปแบบละเอาง่ายๆเสียเยอะ นะผิดสัญญาอยู่แล้ว มันผิดสัญญาก็ต้องผิดอยู่แล้ว เอฟ ซี จะจ่ายมากจ่ายน้อยก็ว่าแล้วแต่ อ่าเขาตัดสินมานะครับยังไงก็ต้องจ่ายแล้วจ่ายใครได้ต้องถามใครได้นะ เออ ใครใครที่เขาไม่มี อ่าข้อยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ อ่าเห็นไหม เขาก็ได้ ขึ้นล่องเลยทั้งขึ้นทั้งล่องอ่ะ แพ้ก็ได้ชนะก็ได้ เอ<laughs> อเห็นไหม ได้ก็ได้อย่างเดียว เอฟ ซี คนที่เสียคือใครคู่กรณีทั้งสองเสีย เออเสีย สวัสดีแอดเบนนะครับสวัสดีครับผมนะครับ ที่กดให้นะเป็นกำลังใจขอบคุณมากครับผม นะยังไงก็ต้องเสียแอดพูดพูดได้เลยนะครับ อย่าไปบอกโอ้ยเด็กๆเล็กๆเรื่องโอ้โหทุกเรื่องอ่ะก็จะเป็นเล็กอย่างนี้แหละ <laughs> เออเล็กไปเล็กมา ไปไม่ออกไปไม่เป็นนะครับหาทางออกไม่ได้เลยคราวนี้ เออ แล้วเขาบอกเฮ้ยยอมยอมไป จบจบไปง่ายๆยอมยอมไปเห็นไหมก็จะออกลูกแบบนี้อีก เอานะเคลียร์เข้าไปฮะนะสุดท้ายก็เออเคลียร์เข้าไป เออ นะ หนักจะได้เป็นเบาเคลียร์เข้าไปเออจบจบไป ก็จะออกลูกอย่างนี้ เพราะว่าเราโดนกันมาแล้วไงมันเป็นลักษณะนี้ตลอดโดนกันมาแล้ว โดนมาแล้ว จะเจอลูกเนี่ยเนี่ยใสๆนี่แหละคำว่าใสๆ เออก็จะเป็นในรูปแบบนี้ตลอด เล็กใหญ่ก็ใสตลอดไม่เคยขุ่นนะนี่ เออแต่พอพอไปปลายเรื่องเข้า ขุ่นเลยคนนี้ <laughs> ขุ่นเลย น้ำนี่ป่ามาน้ำป่ามาซะแล้วนะน้ำป่ามาโอ้โหไหลแรงมาก เออขุ่นคลักมาเลย ใช่นะครับ ก็เขาไม่ยอมรับไงคือคือจริงๆต้องเคลียร์ไปแล้วนะครับเคลียร์ตามหลักก็เคลียร์ไปมันก็จบแล้ว อะไรเนี่ยตอนนี้เรียก ขายของเก่าราคาถูกมากนะ มันกดราคาในดีตาจำพูเออลองไปซื้อเป็นเส้นสิแพง มันก็ถูกมาแต่ไหนแต่ไรแล้วตาจำพูเออถูกมาแต่ไหนแต่ไรนะ มันไม่เคยแพงหรอกเศษเหล็กอ่ะมีแต่ถูกอย่างเดียวแต่เราไปซื้อเราซื้อเป็นเส้นแต่เราก็ขายกลับเป็นกิโล เออ ขายกลับก็ตีเป็นกิโลตีเป็นของเก่า ถ้าเป็นเตเลสก็เอาแม่เหล็กมาดูดเราอีกนะครับเอาน้ำยามา มา มาเทสเราอีก เออว่ามันเกรดไหนอีกซวยอีกเรา กดไลค์ให้แล้วเหรอขอบคุณมากตาชมพูนะเออ นะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันไม่มีแพงหรอกนะครับถ้าเป็นขายเป็นเศษเหล็กมันก็คิดเป็นเศษเหล็กไงแต่แล้วเราไปซื้อเขาสิเขาซื้อเป็นเส้น แอดไปซื้อโอ้โหซื้อแทบไม่ลงแต่ก็ต้องซื้อนะเพื่องานมันต้องเสร็จไง พวกวัสดุเนี่ย นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ ใสๆนะ <laughs> เออเล็กๆเรื่องไม่ใหญ่นะเรื่องเล็กๆอืมที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบนั้น เป็นแบบนั้นเอาไปเอามาก็จบนะครับ คุณมาลีนะครับสวัสดีครับผมแล้วก็จะโดนนะครับ เออทำอะไรไม่ได้พอเราพอมันแก้ไขไม่ได้แล้วไงในเมื่อเขาดำเนินการไปถึงตรงนั้นแล้ว อ่าพอ พอตัดสินไปเรียบร้อยก็แพ้ มันก็แก้ไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ได้ก็ต้อง เตลิดตามเลยไปเลยนะเลยตามเลยไป เออ เขาก็จะบ่นบอกว่าอะไรว่ามันจะต้องชนะ ตลอดเลยเหรอเออ มันไม่ใช่อย่างนั้นโอกาสที่มันจะชนะมันก็ต้องชนะสินะครับไหมใช่ไหม โอกาสแพ้แล้วก็ไม่ว่า ชนะมันก็ต้องมีโอกาสชนะบ้างสิมันจะแพ้ตลอดก็ไม่ใช่ โอกาสชนะมันก็ต้องมี เออเราเห็นว่าเออมันมีเหตุและผลอยู่นะเรื่องชนะเรื่องแพ้ใช่ไหมมันก็มีเหตุมีผลอยู่ แต่ก็จะแพ้ทุกเรื่องมันก็ดูแล้วมันก็จะไม่ไหว แพ้สามอย่างเงี้ยโอ้โหมันไม่มีโอกาสลุ้นเลยนะเนี่ย เปิดมากี่เรื่องก็แพ้นะครับ ก็ก็งงงงเหมือนกันนะ เอฟ ซี งงเขาเหมือนกันนะเอองงเขาเหมือนกันว่าเขาทำไมเป็นแบบนี้ทำไมคิดแบบนี้ นี่แหละนะครับ ให้เห็นว่าต่อไปนะต่อไปเราก็ต้องระมัดระวังนะเออระมัดระวังว่าอย่าไปทำให้มันผิดนะครับทำให้มันผิด ขนาดเจ๊เขาโทรไปนะครับนะ <laughs> เออพอเขารู้นี่เขาไม่รับเลยเขาไม่เอาเลยไม่ยุ่งเกี่ยวไม่รับไม่คุยเออไม่คุยเลย เจ๊เขาก็งงเหมือนกันจะไปแก้ไหนใช่ไหมเขาเขาไม่ยอมรับใช่ไหมเขาไม่ยอมรับอยู่แล้วอืมมันก็เป็นลักษณะนั้นเออเจ๊เขาโทรไปโทรกะว่าจะไปคุยไปเคลียร์ด้วยเนี่ยเขาไม่คุย <laughs> เออไม่คุยไม่อะไรครับไม่ยอมคุยด้วยนะครับเออตามหลักเนี่ยมันก็คุยกันได้ใช่ไหมล่ะเออถึงจะเป็นคู่กรณีกันอ่ะคู่ฟาดกันเนี่ยนะครับเออเวลาถึงตอนที่ว่าอ่าคุยกันอ่ะมันก็คุยได้นี่ใช่ไหมล่ะ <coughs> เหมือนกับอ่าแม่นอกไส้เขาเป็นคู่กรณีกันพอเวลาเข้ามาบ้านเขาก็ยังมีกระจิกกระใจเชิญเข้าไปคุยกันในบ้านได้เห็นไหมเห็นหรือเปล่าล่ะ เอฟ ซี นั่นแหละเขาคือว่าแสดงสปิริตนะครับว่าเออก็ไม่เป็นไรถ้าอยากคุยก็คุยเอออาจจะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็ได้นะเออก็ไม่ว่ากันอ่าถึงวาระที่ต้องคุยกันปรับความเข้าใจกันก็ปรับได้ปรับได้เออแต่จะไม่คุยเลยไม่ไม่สนใจไม่อะไรเลย <laughs> เออ